สวัสดีค่ะ น้องๆที่จะมาเที่ยวงานมหกรรมตลาดนัดหลักสูตรของมอปัตตานีในวันที่ 13 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ ในคอนเซปต์ที่ว่าตัวตนที่ใช่สาขาที่ชอบ ภายในงานนะคะ น้องๆ จะได้พบกับกิจกรรมที่พี่ๆได้เตรียมไว้ให้น้องๆ มากมายเลยนะคะ และจะได้พบกับอาจารย์ไอ tiktoker ชื่อดังนะคะ ที่มียอด follower มากกว่า 3 ล้าน ที่สำคัญนะคะ น้องๆ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรที่เปิดสอนในมอปัตตานีอย่างเต็มคาราเบลเลยค่ะ น้องๆ นักเรียนและก็คุณครูนะคะ ที่เข้ามาร่วมงานอย่าลืมพกกระบอกน้ำส่วนตัวมาด้วยนะคะ เพื่อลดโลกร้อนและก็ภายในงานของเรานะคะ จะมีน้ำดื่มบริการทุกจุดเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันที่ 13 ธันวานี้พวกเรามีนัดกันนะคะ แล้วก็มาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย